สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์แทรกเตอร์นะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ จะมา ฉีดยาข้าวครับผม ฝนก็กำลังตกนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังจะตกดีแล้ว วันนี้ก็มาฉีดยาข้าวคนเดียว เนื่องจากก็แล้งมานานครับ ดูสภาพ ข้าว จะพอได้ ค่าทุนคืนไหมนะครับ ยาที่ใช้อยู่ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ยาที่ผมเคยใช้มาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ พี่ๆมียาตัวไหนแนะนำพวกฆ่าหญ้าเกี่ยวกับ ทุ่งนานะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ทั้งหมดผมทำทั้งหมดนี่ก็ประมาณ10กว่าไร่ครับผม แต่ปีนี้ก็ฉีดยาช้าหน่อย น้ำไม่มีฝนก็ ไม่ค่อยตกครับ เหลืออีกประมาณ2 เดือน ก็จะเกี่ยวข้าวแล้ว ดูพื้นที่นาไม่รู้มันจะได้เกี่ยวไหม พอได้ทุนคืนก็แล้วครับ ลงทุนก็ มากพอสมควร ตอนนี้ก็ฝนกำลังเริ่มตก แต่ยังไม่มีน้ำในขังในนาเลย ก็เลยมาฉีดวัดดวงดูครับ ว่าจะพอได้ค่าทุนคืนไหม ปีนี้แล้งจัดมากเลยครับ บางเจ้าก็หว่านปุ๋ยครับฝั่งนู้นเขาหว่านปุ๋ยกันนะ ผมเพิ่งจะมาฉีดยา เลยรอดูอากาศก่อนดูฝนฟ้าครับ เกิดฝนไม่ตกเราลงทุนไปมากเรา เสียหายเลยครับ แรงจัดครับปีนี้ พื้นที่10ไร่จะเหลืออยู่มั้งครับ จะได้อยู่พอถึงคืนอยู่ ถ้าเกิดฝนตก น้ำมาทันเวลา ไม่มีน้ำเลยครับ อากาศก็ครึ้มๆมา ตกก็ตกแต่ไม่แรง ส่วนมากนาโคก็จะมี นี่ครับต้นหญ้าแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าชื่อหญ้าอะไรนะ แต่เจอพวกยาช้างแดงไปก็เหี่ยวอยู่ครับ ถ้าพี่ๆคนไหนมียาตัวไหนดีก็ คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผม ผมจะได้ลองซื้อมาใช้มั่ง ส่วนมากจะมีแต่หญ้าพวกนี้นะครับหญ้าตระกูลนี้มาก เจอช้างแดงไปก็งิงอีก คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไป ฉีดยาข้าวก่อนครับ